จอมเวทปราบมารโชเนนอนเมียวจิในตอนที่แล้ว
ถ้าเจ้ามาตายที่นี่แล้วก็ข้าลำบากแย่เลยนะ
เอาตัวรอดโดยการเสียสละของเจ้าน่ะเหรอไม่เห็นจะน่าดีใจเลยสักนิดเดียวอ่ะ จุดมุ่งหมายของข้าก็คือการเป็นอนเมียวจิที่ยิ่งใหญ่โดยไม่ต้องให้ใครมาเสียสละ
การมาเยือนของภัยคุกคามของอสูรร้ายจากดินแดนอันไกลโพ้นจะกลายเป็นวิบัตินำความหายนะมาสู่ผู้คน งั้นเหรอ
อย่างพวกแกน่ะเป็นได้แค่มดปลวกมาอยู่ต่อหน้านายของข้าจงรู้เอาไว้เถอะว่าพวกแกไม่มีทางรอด
กลับไปหาเจ้านายมันอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าเขารู้นะที่ตำหนักหลังใหญ่ที่ห่างตัวเมืองไปด้านขวาน่ะก็เห็นมันเข้าไปที่นั่นแหละ
ตอนขับไล่อสูรร้ายจากต่างแดน ที่นี่ไงล่ะ มีอะไรแปลกๆจริงๆด้วย ไม่มีเสียงแมลงร้องเลยสักตัวเดียว
จริงด้วยสินะ มันเงียบกริบแบบนี้ยิ่งไม่น่าไว้ใจเข้าไปใหญ่ ฮะมาซาฮิโร่
มกคุง ฮะ ฮะ ฮะบุเรน
เจอแล้ว ไม่ใช่ทั้งบันบันและโกยสึแต่ข้ารู้สึกถึงปราณอสูรที่แข็งแกร่งมากกว่านั้นอีก
ใช่ อสูรร้ายจากต่างแดนมีเยอะซะด้วยสิ
แต่นายเหนือหัวของเรา
บรรณาการเหยื่อที่หาได้ยากยิ่ง เด็กคนนั้นมีพลังวิญญาณล้ำเลิศจริงๆ
อย่างพวกแกนั่นเหรอ อย่าคิดว่าจะแตะต้องมาซาฮิโร่ได้นะ
มันมาแล้ว
ย่า ไม่ได้บุกมาละ
อ๋อ
オンハンドマダラアボケジャヤニソロンソロンソアカ。
ตัวหัวหน้าของเจ้าพวกนี้ต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่
เปิดทางซะดีๆเยี่ย ไปเถอะ
ท่านคิวคิโปรดรับร่างนี้ท่านคิวคิ
อย่าบังอาจเอ่ยนามของข้าง่ายๆแบบนี้สิ กับแค่ ลูกมนุษย์กับเทพที่ยอมเป็นบริวารของมนุษย์ก็ตึงมือกันแล้วหรือเนี่ย
ข้าขออาจเอื้อมอัญเชิญทวยเทพเทวาทั้งปวงลงมาสยบปีศาจปัดเป่าความชั่วร้ายทำลายสิ้นอสุรกายทั้งปวงณบัดนี้ กำจัดให้หมดคงไม่ได้สินะ อีกทีนะ
เจ้านะหัดคิดดีๆก่อนที่จะใช้เวทมนต์สิทั้งพลังจิตทั้งพลังกายมันก็มีขีดจำกัดเหมือนกันนะ
ข้ารู้อยู่แล้วล่ะนะ เจ้านั่นมัน
ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าสามาให้กินถึงที่
เจ้านั่นคือนายเหนือหัวที่เจ้าพวกปีศาจมันพูดถึงเหรอ
เด็กน้อยผู้มีพลังวิญญาณชั้นเลิศจะมาเป็นเครื่องสังเวยของข้าเถอะ
คิวคิ งั้นเหรอ
คิวคิเหรอ
เป็นปีศาจยุคโบราณในประเทศทางตะวันตก ว่ากันว่ามันจะแปลงร่างจากวัวเป็นเสือที่มีปีกยังไงล่ะ และที่สำคัญ เจ้าเนี่ยมันก็ชอบกินผู้หญิงผมยาวๆด้วย
เพราะงั้นเจ้าบันบันถึงได้จ้องเล่นงานอากิโกะสินะ
พลังวิญญาณนี้ช่างเหมาะเหลือเกิน ผมยาวสลวยแบบนี้ล่ะ
พลังปีศาจนี่มัน
กลัวข้างั้นเหรอมันก็ช่วยไม่ได้นะ
หุบปากซะ คิวคิเอ๋ย แกจากประเทศตะวันตกอันไกลโพ้นมาทำอะไรที่เมืองหลวงนี้กันแน่
เพื่อสร้างรังของพวกข้า แล้วก็ รักษาแผลนี่ไงล่ะ
ทำศึกชิงอำนาจกับอสูรตนอื่นแล้วแพ้มาอย่างนั้นสินะ ถอยไปซะ
オンハンゾマダラアボケジャヤにソロソロソワンカ。
ใช้เวทมนต์มากเกินไปแล้วนะมาซาฮิโร่ ฮะ อุ้ยไม่รู้จักหมดสักทีฮะ
กูเล่น จอมราชันแห่งสวรรค์ที่ฆ่าสิ้นวิญญาณร้ายให้สลายเป็นผุยผง จงมากำจัดอสูรร้ายณบัดนี้
มาซาฮิโร่
พลังวิญญาณมหาศาลแบบนี้แล้วก็แผลของข้าคงจะหายในทันทีแน่ๆ
ไม่ได้การ ขอแค่กูเรนเท่านั้น เราจะปล่อยให้กูเรนตายไม่ได้เด็ดขาด
อย่าดิ้นรนให้เหนื่อยเลยนะ
แค่พริบตาเดียวก็ยังดีถึงจะแค่พริบตาเดียวถ้าเราเปิดช่องว่างได้
มาซาฮิโร่ อยู่ไหนอะมาซาฮิโร่ มาซาฮิโร่
น้อมกายขอความเมตตา
อย่านะเจ้าในตอนนี้นะประชาคมนั่น เฮ้ย มาซาฮิโร่
หนีไปซะข้าจะเปิดช่องว่างให้พอแล้วล่ะกลับไปหาท่านปู่เถอะ กูเรนเป็นผู้รับใช้ของท่านปู่นี่ จะให้มาตายในที่แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด
หยุดนะมาซาฮิโร่
จงมาคมดาบแห่งแสงที่แหวกความมืดมนดาบแห่งสายฟ้าที่ย้อมสรรพสิ่งรอบข้างเป็นสีเงินยวง อัญเชิญมหาอสุนีบาตมาปราบปีศาจณบัดนี้
เจ้าเด็กจอมโอหัง คิดหรือว่าวิชากระจอกของเจ้าจะสร้างบาดแผลกับข้าได้นะ
เอ๊ะ
เช่คิดจะขัดขวางข้าหรือไง
ทำไมล่ะ ทำไมถึงไม่หนีไปล่ะ ข้าอุตส่าห์ใช้เวทอัญเชิญเทพแห่งสายฟ้าที่ไม่ค่อยถนัดเพื่อสร้างช่องทางหนีให้แท้ๆ คุณเรนนี่บ้าจริงๆ ทั้งที่บาดเจ็บขนาดนี้12ขุนพลเทพไม่ได้เป็นอมตะไม่ใช่เหรอ เกิดตายไปจะทำยังไงเล่า
ไม่ต้องใส่ใจหรอก ข้าก็เหมือนกันถ้าจะตายไป ข้าก็ลำบากแย่สิ
ทำไมเมื่อก่อนก็เคยพูดแบบนี้นี่
เจ้าน่ะ เป็นคนที่มอบแสงสว่างให้ข้า โดยที่เจ้าไม่รู้ตัวน่ะสิ
อะไรนะ
คนที่มีญาณมองอสูร มักจะหวาดกลัวข้าทุกคน แต่ว่า มีเพียงมาซาฮิโร่เท่านั้น จะไม่หลีกหนีปราณที่น่าสะพรึงกลัวของโทดะ ที่ไม่ว่าใครก็เบินหนี แต่ยังมองสบตากับข้าตรงๆอีกด้วย และเจ้าก็หัวเราะอย่างดีใจ เพื่อไม่ให้พลังที่น่าสะพรึงกลัวของข้าเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีก ข้าจึงตัดสินใจว่าจะปกป้องเจ้า ตั้งแต่ตอนแรกที่ได้เจอกัน และจากนี้ตลอดไป
อะไรกันนะกุเรนเจ้าพูดอะไรอ่ะ
เจ้าน่าจะต้องเป็นโอมิวจิ จะต้องยิ่งใหญ่จะต้องยิ่งใหญ่เหนือกว่าเซเมให้ได้ ใครจะยอมให้เจ้ามาตายที่นี่กันล่ะ
ถ้ากุเรนตายไปแล้วก็ ข้าเองก็ลำบากเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าไม่มีมกคุงแล้วก็ข้าคงต้องเหงามากแน่ๆเลย แล้วก็ ข้าจะเป็นอนเมียวจิที่ยิ่งใหญ่ให้ได้กูเรนจะต้องอยู่เพื่อคอยดูข้านะ ถ้าเจ้ามาตายที่นี่แล้วก็ข้าไม่ยกโทษให้เด็ดขาดเลย แบบนี้ไม่ตลกเลยนะเจ้าพวกอสูรร้ายจากต่างแดนข้าชักจะโกรธขึ้นมาจริงๆแล้ว ใครจะยอมตัดใจกันเล่า
オンバザラギニ。
อย่านะมาซาฮิโร่
อะไรนะ
อืม
พวกแกเป็นใครกัน
อะไรกัน ข้าไม่ยิ่งใหญ่ขนาดต้องบอกชื่อหรอ
นั่น ใครกันน่ะ ที่อยู่รอบกายคือผู้รับใช้งั้นเหรอ
ไม่น่าเชื่อจะมีพลังวิญญาณมากกว่าเจ้าเด็กนั่นซะอีกงั้นข้าจะกินทั้งสองคนเลยก็แล้วกัน
อย่าล้อเล่นนะ ข้าขออาจเอื้อมอัญเชิญทวยเทพเทวาลงมาสยบปีศาจ
เป็นแค่นักพรตแท้ๆ
ปัดเป่าความชั่วร้ายพิฆาตอสุรกายณบัดนี้
อันตราย
キリキリバザラウハッタ。
อ๋อ
มาซาฮิโร่
ข้าไม่เป็นไร
อย่าฝืนมากนักสิ
แต่ว่าจะให้นั่งดูเฉยๆนะข้าทำไม่ได้หรอก
กำราบหมื่นมาร
หน่อยแกนะแก เฮ้ย
เอ๊ะ อะไรเนี่ย ฮะไม่เป็นไรนะกูเล่นอ๋อ หายแล้วงั้นเหรอ เอ๊ะอ้าวเอ๊ะ ไม่มีเจ็บตรงไหนเลยฮะ มีอนเมียวจีเก่งกาจขนาดนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ยข้าหลงนึกว่าท่านปู่เป็นที่หนึ่งซะอีกนะ ถ้ามีอนเมียวจีที่มีพลังขนาดนั้นอยู่แล้วก็อ๋อ หายไปแล้ว
มาซาฮิโร่กลับกันเถอะ
ยังเจ็บตรงไหนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เปล่านี่
กลับกันเถอะ เฮ้อ เป็นค่ำคืนที่ยาวนานจริงๆนะ มกคุงเองก็พักผ่อนซะ อะ มกคุง มกคุงจะไปไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวสิมกคุงท่านปู่กำลังนอนหลับอยู่นะ
เซเมทำไมถึงทำบ้าๆแบบนั้นเล่า
เอ๊ะ
เซเมตื่นเดี๋ยวนี้นะเซเม
ทำไมถึงโมโหขนาดนั้นล่ะเนี่ย เหรอ เอ๊ะ1 ใน 12ขุนพลเทพเหรอ
เทนอิสึเจ้าค่ะ ไม่ต้องเกรงใจเข้าไปข้างในเถอะ
ทำไมถึงต้องถอดจิตออกไปแบบนั้นด้วย ถ้าเกิดร่างของเจ้าบาดเจ็บระหว่างที่ถอดวิญญาณไปแล้วก็มันจบเฮแน่
ข้าไม่ซุ่มซ่ามขนาดนั้นหรอกนะ ข้าให้เซริวกับเกมบุคอยเฝ้าเอาไว้แล้วไม่ต้องห่วงหรอก
ถึงอย่างนั้นก็เถอะคิดถึงอายุตัวเองบ้างสิ
โอ้มาซาฮิโร่เอ้ยเกือบไปแล้วสินั่นนี่ ถ้าไม่ทุ่มเทถึงกับยอมสละชีวิตแบบนั้นก็สู้มันไม่ได้งั้นเหรอลงแบบนี้ปู่จะวางใจเกษียณตัวเองได้ยังไงล่ะเนี่ย
ฮะ
เพราะคิดว่าปล่อยไว้แบบนี้คงไม่ดีนะเพื่อหลานรักอย่างเจ้าปู่ก็เลยต้องฝืนสังขารไปช่วยนะเนี่ย
ฮะท่านปู่นั่นน่ะหมายความว่ายังไงนะขอรับ ฮะ
เซเมเขาถอดวิญญาณไปเพื่อช่วยเจ้ายังไงเล่า
ไม่รู้สึกตัวเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยแฮะ
เซเมก็เป็นแบบนี้แหละ
คนเมื่อกี้
ไปฝึกฝนให้มากกว่านี้หน่อยนะ
หมายความว่าคนที่ไปช่วยพวกเราที่กำลังแย่ก็คือ ท่านปู่กับ12ขุนพลเทพอย่างนั้นเหรอเนี่ย ท่านปู่ถอดวิญญาณออกจากร่างได้ด้วยเหรอ
มาซาฮิโร่เอ้ยพวกมันแค่แตกกระจายไปเท่านั้นแต่คงแอบซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ตอนนั้นที่ปู่คนนี้อุตส่าห์เทใจสอนสั่งเรื่องต่างๆให้เจ้าถึงขนาดนี้แล้วแท้ๆเชียวนะ แต่เจ้ากลับสู้ปีศาจกระจอกงอกง่อยระดับนั้นยังไม่ได้เลยงั้นเลยนี่ สภาพแบบนี้เราก็จะคงไม่มีวันได้เป็นอนเมียวจิที่เก่งกาจซะแล้วละมั้ง วิธีการสอนของปู่คนนี้มันใช้ไม่ได้สินะเนี่ยความฝันของเจ้ามันคงจะแหลกสลายไปเพราะปู่สินะน่าเศร้าจริงๆปู่ละเสียใจเหลือเกิน
เข้าใจแล้วขอรับ ข้าจะปราบเจ้าปีศาจพวกนั้นให้ดูเองนี่คอยดูให้ดีก็แล้วกัน
อย่า
ข้าไปนอนละราตรีสวัสดิ์
<laughs> ดีมากดีมากยังปั่นหัวง่ายเหมือนเดิมแฮะ
เซเมแกล้งเขามากๆเดี๋ยวจะโดนเกลียดเอานะ
ไม่ต้องห่วงหรอกสบายอยู่แล้วเห็นแบบนี้แต่ข้าก็รักมาซาฮิโร่มากกว่าใครๆเลยนะทั้งหมดที่ทำไปข้าทำเพราะรักนั่นเนี่ย
เฮ้ย
กูเรนเอ้ย เจ้าเองก็อย่าได้ประมาทเด็ดขาดเลยนะ ที่เจ้าเลิกเป็นผู้รับใช้ของข้าก็เพราะเหตุนี้ไม่ใช่หรือไงกัน
ข้าตัดสินใจด้วยตัวเองที่จะไปติดตามคุ้มครองมาซาฮิโร่นี่นะ ข้าจะปกป้องมาซาฮิโร่ และปกป้องชีวิตตัวของข้าเองด้วย จ้ายามาซาฮิโร่
น้อยแน่นี่มันอะไรกันน่ะโอ้วิธีสอนของปู่คนนี้มันคงจะไม่ดีสินะความฝันของเจ้าแหลกสลายเป็นพระปู่อย่างนั้นเหรอเนี่ยเชอะอนเมียวจีทั่วไปน่ะเขาถอดวิญญาณออกไปเดินเพ่นพ่านเหมือนปีศาจแบบนี้ได้ที่ไหนกันเล่า ที่สำคัญนะถ้าเห็นทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็น่าจะเข้ามาช่วยก่อนที่กูเรนจะโดนเล่นงานจนน่วมสิคุณพลเทพอะถ้าเป็นแผลก็เจ็บเหมือนกันนะแถมมีเลือดออกด้วยจะแก่ปีศาจเลือดเย็นเอ้ยถ้าพูดกันจริงๆมันก็แง่ละที่ข้ายังเป็นแค่เด็กอ่อนหัดนะแต่ว่า มอกคงก็รับ ข้าจะทำเอง ข้าจะขยี้เจ้าพวกอสุรกายพวกนั้นทั้งหมดด้วยมือของข้าเองเพราะงั้นเจ้าต้องช่วยข้าด้วยนะ ดีละลุยเลย คอยดูให้ดีเถอะนะตาเฒ่าเจ้าเล่ห์เอ้ย